สวัสดีครับ วันนี้หมอหนุ่มมาคุยเรื่องประกันสังคม เกี่ยวกับกรณีเงินสงเคราะห์บุตร ซึ่งจากเดิม ประกันสังคม จ่ายเงินสงเคราะห์บุตรให้กับผู้ประกันตน เดือนละ สี่ร้อย บาท และปรับเป็นเดือนละ หกร้อย บาท เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ กรณีสงเคราะห์บุตรให้แก่ผู้ประกันตน เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระ ค่าใช้จ่ายในการดูแลบุตรของประชาชน และภาคแรงงาน ให้สามารถเลี้ยงดูบุตรแรกเกิด ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นกำลังสำคัญในการร่วมพัฒนาประเทศชาติ คณะรัฐมนตรี ไฟเขียว เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรจากเดือนละ หกร้อย บาท เป็นเดือนละ แปดร้อย บาท ที่ทำเนียบรัฐบาล โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แถลงการประชุมของคณะรัฐมนตรีว่า สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจ โดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ทำให้รายได้ลดลง หรือไม่มีรายได้เลย เนื่องจากต้องหยุดงานหรือต้องออกจากงาน ในขณะที่รายจ่ายเกี่ยวกับเด็กแรกเกิด เป็นรายจ่ายที่จำเป็น ดังนั้น เพื่อเป็นการบรรเทาภาระของผู้ประกันตน ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบ ให้มีการจ่ายประโยชน์ทดแทน กรณีสงเคราะห์บุตร โดยมีสาระดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง เพิ่มอัตราจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตร แบบเหมาจ่ายจากเดิม เดือนละ หกร้อย บาทต่อบุตรหนึ่งคน เพิ่มเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคน มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ข้อสอง ผู้ที่มีสิทธิประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรตามกฎกระทรวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะยังคงได้รับสิทธิตามอัตราที่กำหนดใหม่นับตั้งแต่วันที่มีผลบังคับใช้ และสามารถเบิกได้คราวละไม่เกิน สาม คนนะครับ มีคำถามถามว่าผู้ประกันตน มาตราอะไรที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตร ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า เท่านั้นนะครับ ส่วนมาตรา สี่สิบ ไม่ได้นะครับ ต้องรอดูคณะรัฐมนตรี จะนำนโยบาย อะไรมาเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ต่อไป สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กับมาตรา สามสิบสาม ที่เคยได้รับเงินสงเคราะห์บุตร ก็รอเช็คดูว่ามีเงินเข้าตามรอบเดือนละ แปดร้อย บาทจริงไหม เฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ